โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เก่งแล้ว เอากลับมาหาแม่ เจ็บจูเหรอ เบาๆ ดิ มากลับมาหาแม่นี่ กลับมาทางนี้ก่อน ตรงโน้นเป็นหิน กลับมาหาแม่นี่ ขี่มาหาแม่ ขี่มาหาแม่ให้ได้ เก่ง โนเก่งแล้ว สู้ๆ มา โนทำได้ เชื่อแม่ มาเร็ว มาหาแม่ มาหาแม่เร็วๆ ไม่เป็นไร ทำได้ ไม่เป็นไรลูก ทำได้ ลองอีกครั้งหนึ่ง เออ มาอย่างนั้นแหละ เอาปั่นมา เยี่ยม ดูเสา เสา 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 จะขี่ไปหาเสาทำไมเรา เอาใหม่ บังคับดิ เอา ลูกค่ะ เอามา เก่ง เก่งมาก มาหาแม่ เอาขาไถมาก่อน เอาขาไถมาแล้วก็ปั่น ได้จังหวะแล้วก็ เออ นั่นแหละ เก่งมาก มา มาหาแม่ทางนี้ก่อน ตรงนู้นมันเป็นหิน มันจะเจ็บ เออ นั่นแหละ <laughs> เยี่ยม เฮ้ย สุดยอด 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 ไปเลย ไป ไป เฮ้ย